สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ Vicky M Channel แล้วนะคะ วันนี้นะคะตามสัญญานะว่า จะทำคลิปไปซื้อของให้นะคะ ไฟเขียวแล้วต้องไปแล้วล่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมก็นี่นะคะทำตามสัญญานะคะ จะทำคลิปไปgrocery นะคะ grocery ก็คือการไปซื้อของจ่ายตลาดนั่นแหละค่ะ ก็ของในบ้านหมดนะคะ ก็อันดับแรกเราจะไปหลายที่เลยแหละ วันนี้เดี๋ยวเราตอนเนี้ยเรากำลังจะไปที่ไหนคะลูก
ไม่รู้เหมือนกัน
แมคโคร
Costco
Costco กับแมคโครที่เมืองไทยเขาเรียกแมคโครใช่ไหมแต่ที่นี่เขาเรียก Costco นะคะ คือต้องมี
แมคโครที่เป็นรถใหญ่ๆเหรอ
<laughs> แมคโครมันเป็นห้างเหมือนที่นี่แหละลูกขายของที่เมืองไทยเขาเรียกแมคโครคือขาย สำหรับคนที่มีบัตรสมาชิกถึงเข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป Costco นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปซื้อผักผลไม้นะคะที่ Asia Market นะคะ
พูดไม่เมื่อยแต่ถือนี่เมื่อยแล้วจ้ะ
<laughs> เอาละค่ะ ใครอยากเห็นว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาถึง Costco แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ เราซื้อของไม่กี่อย่างค่ะวันนี้ แต่ว่าจะซื้อชิ้นใหญ่หน่อยนิดนึงนะคะ ก็เลย คือว่ามันเป็นของใช้ในบ้านถ้าหมดก็จะมาซื้อที่นี่จะได้ถูกกว่าไง เพราะฉะนั้นเราก็ ต้องมา Costco อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ Costco เนี่ยต้องมีบัตรสมาชิกนะ ถ้าไม่มีบัตรสมาชิกนะคะ คุณเข้าไปซื้อของเนี่ยเขาก็ซื้อของไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีบัตรสมาชิก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นบัตรสมาชิกของ Costco นะคะ หน้าตาต้องเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีรูปเราอยู่ข้างหลังด้วยรูปขี้เหร่มาก <laughs> ไปกันเลยค่ะ Okay, thank you. You want to go get
ก็มัน
ลูกเอานี้ไหม เอาแซลมอนมาลูก
ก็จะเอาองุ่นด้วย
ที่ไหนน้องจะเอาเงิน
ตรงนั้นอ่ะ เอาอันสุกๆอันนั้นมาหน่อย
1 2 3 4 5 1 2
เอาอันสุกๆมาหน่อย
3 4นี่ไงสุกอันหนึ่ง
ไม่เอา เอาอันนี้
เอานี่เหรอ เนี่ยหกครบแล้วนะได้หกลูก
อือฮึ เอาอันนี้ด้วย
โอเค หกลูก มันไม่มีซุปเลยมีแต่ซุปนี้แม่ค่ะ
ไม่ใช่
เอ้าตามมาเหรอ
ก็มันมีคนมันยืนถ่ายตรงนั้นไม่ได้
เอาไหมลูกสตรอเบอรี่
เอาตรงนั้น
เออไม่มองอยู่เขามีคนยืนอยู่เนี่ย
สวยไหม
เห็นไหมตูดมันโอเคตูดเล็กนะแต่เขาเอาอันใหญ่มาโชว์ข้างบนอ่ะ
ไม่เอาอันนี้แหละ
ดูอันนี้ อันนี้เหรอ
มันจะกินตอนเช้ากับครัวซอง
ราสเบอร์รี่ไหม เอาราสเบอร์รี่ไหม
ไม่เอาไม่ชอบราสเบอร์รี่ แม่นั่นจะกินตอนเช้ากับครัวซอง
คือเจ้าลูก
ใช่
เอาแครอทอันเล็กๆไปนั่งกินเล่นไหม
เอา มันมีสองแพ็คเลย
โอ้ยมันถุงใหญ่เลย เดี๋ยวเราไปซื้อที่แม่ลูกมันใหญ่ไป
ไม่เดินไปเร็วๆจะชนตูด แม่ เมื่อกี้เขาเป็นคนลาว
พิซซ่าของดันเลนเอาไว้ตรงนี้
ทำไมถาดใหญ่จัง
นี่ของเราไว้ตรงนี้นะ หรือไว้ตรงนั้น
ไว้ตรงนั้นแหละ
คุณฟังคุณชอบพ่อ น้องเอาน้ำอะไรหรอ เอาละค่ะคุณผู้ชมเราก็ไปซื้ออาหารเรียบร้อยได้ของแล้วนะคะอยู่ในรถใครอยากเห็นเดี๋ยวไปเปิดให้ดูที่บ้านนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะ มีอันนี้มาลูก เดี๋ยวเราจะมารีวิวฮอทดอกนะคะฮอทดอกของ Costco ที่อเมริการาคาถูกมากๆแล้วก็อร่อยด้วย ล้างมือทุกครั้ง อันน้ำแม่เหรอลูก
นี่
ฆ่าเชื้อทุกครั้งนะคะยังอยู่ในช่วงโควิดอยู่เนาะ เดี๋ยวจะรีวิวฮอทดอกใน Costco ในอเมริกานะคะ เอามาให้แม่หน่อยค่ะลูกพอ เนี่ยค่ะฮอทดอกอยู่ในนี้นะคะแล้วก็รวมกับน้ำดื่มด้วยโซดานะคะอันนี้จะเป็นสไปรท์นะคะทั้งหมดเนี้ย 1.99 เซนต์นะคะก็ประมาณ เกือบ2เหรียญนะคะ2เหรียญดอลลาร์ประมาณ60 บาทนะคะซึ่งราคาถูกมากๆถ้าคุณไปตามร้านอาหารนะคะไม่ได้ราคานี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ599 699 799ประมาณนี้แต่ที่นี่แค่199เหรียญนะคะแล้วฮอทดอกใหญ่มากแล้วก็อร่อยด้วย ขอดูน้ำแป๊บนึง ก็ซื้อฮอทดอกแถมน้ำอะค่ะ อู้ชื่นใจ นานๆจะกิน น้ำอัดลมทีนะคะที่นี่เขาจะเรียกว่าโซดาน้ำอัดลมนะว้าว คุณผู้ชม ดู ฟ้าใสกับแม่คนละอันวู้
เอาอันนี้ไหม
มายองเนส
ไม่ใช่มายองเนส
เขาเรียกอะไรคะ
คัสตาร์ด
อ๋อแล้วก็คัสตาร์ดเขาให้มาแต่ไม่ชอบกินมันเผ็ดดิใช่ไหม
มายองเนสเป็นสีขาว
อ๋อไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมมากินกัน
แต่ก็สองตาจังเลย
อืม
เอามานิดนึง
อืม
ยายคนผู้หญิงคนนั้นเขาสูบบุหรี่
อืม มา Costco ที่ไรนะคะ ต้อง กินฮอทดอก Costco อะ ใหญ่และอร่อย แล้วก็ถูก <laughs> ลองน้ำใสไง <laughs> ฟ้าใสผสมน้ำสามอย่างใน อันนี้ มีอะไรบ้างคะลูก
จำไม่ได้
เป๊ปซี่ แล้วก็ diet เป๊ปซี่ diet
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ อะไรอ่ะ
อันนี้เลมอนเนดแล้วก็โค้ก
ลามันเนต มันจะมีโค้กได้ไงมันมีแต่เป๊ปซี่นั้นอ่ะมัน
มันจะได้ยินเสียงแม่เคี้ยวแต่มันไม่ได้ยินเสียงแอร์
อืม เอาจริงๆนะคะ กินไม่หมดหรอกมันเยอะ <laughs> แต่ก็พยายามกิน คุณผู้ชมวิกกี้อิ่มแล้วอะ <coughs> เอาอีกไหมลูก
เออกินไม่หมดเลย
แปลกวันนี้ไม่ค่อยหิวข้าว กินข้าวต้มหมูสับไปเมื่อเช้านี้ตั้งแต่ 11 โมง ยังไม่หิวตอนนี้ ชื่นใจ มันจะเลย ไม่กินอีกสักหน่อย แดดแรงแรงไหม กินไม่หมดเดี๋ยวเก็บไว้กินที่บ้าน เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไป Asian Market กันต่อนะคะ ไปกันค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็ซื้อของได้ครบหมดทุกอย่างแล้วเนาะ เดี๋ยวก็
เดี๋ยวก็ต้องสตาร์ทรถก่อนนะคะก็
<laughs> กลับบ้าน คนเยอะมากทุกที่เลย Costco ก็เยอะ อันเนี้ย
จน
H Mart ก็เยอะ
แม่หัวร้อนหมดแล้ว
คุณแม่แบบเราขับรถนี่แบบว่าที่จอดรถไม่มีแล้วแบบโอ๊ยขับก็ไม่ดีจะแทรกจะแซงเราอะไรก็ไม่รู้ โอ๊ยคุณผู้ชมเมื่อกี้
นิ่มดู
เอาว่าใส่ได้ของกินกันไหม
นิ่มๆเป็นเหมือนกับโมจิ
อันนี้ไหนขอให้คุณผู้ชมดู
จริงๆมันใส่กับน้ำแข็งใส่ได้แบบนี้
ได้ขนมโมจิอะไรไม่รู้มันกินเล่น
จริงๆเขาไว้ใส่ไอติมเลย
มันยิ้ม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 คุณผู้ชม <laughs> กินฮอทดอกเมื่อกี้กินอีกแล้ว
แม่อันเนี้ยที่เราไปกินไอติมที่ร้านใกล้ๆสเก็ตอะ
อ๋อแล้วเขาใส่ในนั้นน่ะ
ไอสเก็ตอะ
อ๋อของกินเล่นของคนเกาหลีหรือเปล่าใช่ไหมเพราะ H Mart เนี่ยมันเจ้าของน่าจะเป็นคนเกาหลีใช่ไหม นั่นแหละนะคะ แต่ว่ามันก็คือรวบรวมอาหารผักเผือกเอเชียไว้เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ชอบมาที่นี่กัน แล้วก็มันอยู่ใกล้บ้านนะคะ แล้วก็ทางผ่านวิกกี้ไปทำงานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ที่นี่จะแวะบ่อย เขาจะมีพวกอยากกินหมูกระทะก็จะมาหาแบบหมูสไลด์ที่นี่ได้ง่ายนะคะ มีของกินเยอะแยะมากมายนะคะ เอาละค่ะ วันนี้วิกกี้ไม่ได้ถ่ายข้างในให้ดู แต่วิกกี้เคยถ่ายไว้เยอะแล้วแหละ คลิปเก่าๆนะ เพราะว่าคนเยอะ แล้วเรารีบซื้อแล้วก็รีบมาค่ะ เพราะว่าคุณดาเลนก็ <laughs> เราเอาพิซซ่าคุณผู้ชม พิซซ่าที่ซื้อมาจากอะไรนะ Costco อยู่หลังรถอยู่เลย เดี๋ยวมันจะเย็นกว่าไปกันนะคะ กลับบ้าน
ทำไมหนาวจังอยู่ที่บ้าน มาแค่สองซองเอง
อะไรสองซอง
เนี่ย
เออ มันอยู่แถวนี้ไปซื้อใหม่ก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้
พูดหนาว
เอาอีกถุงหนึ่งเข้าไปเลยนะไหนๆก็ไหนๆแล้ว เออเอาบอกดาเลนว่ามันเย็นแล้วมั้งเนี่ย ให้อุ่นไหม โอ้กูจ้า ช่วยแม่ถือของนะจ๊ะ
ถ้าไม่ช่วยแม่ก็บอกอีก
<laughs> ยิ้มหวานแล้วซะ ทุกคน